โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจ๊อบเป็นเกมเมอร์ผมและก็อยู่ผมจ๊อบนะฮะตอนนี้นะครับผมผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกม Undertale นะครับผม นะฮะซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดเกม Undertale อยู่ที่ description ด้านล่างนี้เลยนะครับผมก่อนที่คุณจะดาวน์โหลด Undertale ก่อน <laughs> ก่อนที่คุณจะดาวน์โหลด Undertale นะครับผมให้คุณเตรียมแอปไว้สองแอปไฟล์ Mega ที่ใช้สำหรับดาวน์โหลดนะครับผม ให้ใช้เป็นตัวไหนก็ได้แต่ผมใช้เป็น Official นะครับผม ให้ให้ใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับผมใช้เสร็จก็กดดาวน์โหลดตามปกติเลยนะครับผมลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วนะครับผม อ่ะแอปที่สองนะครับผมแอป Gamepad ครับผม อ่า Gamepad นี่นะครับผมพิมพ์เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเจอแอปนี้นะครับผม นะฮะอ่ะวิธีการตั้ง Gamepad นะฮะ โอเค ซึ่ง ถ้าเราได้ Gamepad มาปุ๊บใช่ไหมฮะกดตัวที่กดตัวแรกก่อนครับผม กดตัวแรกนะฮะให้เปิดตัว Gamepad ตัวนี้นะครับผมให้กดเปิดซะก่อน ปุ๊บพอกดเปิดเสร็จนะครับ ให้เข้าอันที่สองเลยครับผม ให้เปิดเป็น Gamepad นะครับพอเปิด Gamepad เสร็จเข้า Setting นะครับ เอ่อไอ้ Vibration นั่นก็คือตอนกดปุ๊บมันจะสั่นนะครับผมคือไม่ต้องปรับตามผมหมดก็ได้นะฮะ คือตอนแรกถ้ามันยังไม่เป็นแบบนี้ให้นะครับผมให้กดเปิดตัวนี้ใหม่ก่อนปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวนี้ให้นะครับผม อ่ะปุ่มปรับตามนี้เลยนะครับผม A เป็นหก B เป็นเก้า X เป็น นี้นะครับผม ซึ่ง นี่นะครับผมปรับตามเลขตอนแรกมันจะปรับเป็นพวก F พวกอะไรพวกนี้มาให้อยู่แล้วนะครับผมผมเลยปรับเป็นอย่างนี้อ่าที่จริง Y ไม่ต้องปรับก็ได้นะฮะแต่ว่าผมปรับเป็นแบบ เดินขึ้นนะครับผมตอนที่แบบหลบขึ้นหลบลงจะได้หลบง่ายนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็กดเปิด Gamepad Notification นะครับผมกดเปิดตัวนี้ด้วยอย่าลืมนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ลองเทสครับผมอ่า ไฟล์เกมที่ผมให้ไปมาพร้อมเพลงนะครับผมมาพร้อมเพลงแน่นอน อ่าเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมโชว์ Gamepad Keyboard นะครับผมพอกดโชว์เสร็จเท่านั้นแหละครับผมคุณเข้าเล่นได้ตามปกติของคุณเลยนะครับผม อ่าพอกดเข้าเกมใช่ไหมฮะเลื่อนหน้าจอลงมาครับผมกด Gamepad ปุ๊บคุณก็อ่ะผมจะบอกให้แล้วกัน A จะเป็นการกด Enter นะครับผมหรือว่ากดตกลงนั่นเอง B จะเป็นการยกเลิกนะครับผมยกเลิกพวกแบบเราเราเข้าเมนูนี้ผิดใช่ไหมเรากด B กดออกซึ่ง X เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไรนะฮะผมรู้แค่ปุ่มสำคัญก็มีแค่ A กับ B นะครับผม Y กับ แต่ว่า X X เนี่ย X นี่กดอะไรไม่ได้ฮะแต่ว่าต้องตั้งตามนะฮะไม่ตั้งตามนี่ผมไม่แน่ใจยังไม่เคยลองนะครับผมเอาเป็นว่านี่ฮะ ง่ายๆ ง่ายๆไม่ยากนะครับผม ไฟล์ Mega ดาวน์โหลดได้ที่ description ได้เลยนะครับผมกดดาวน์โหลด ใส่เครื่องไว้เลยนะฮะ เกม Masterpiece อย่างนี้ไม่เล่นไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like Subscribe Share ด้วยนะครับผม สั้นนะคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.